อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ภาษาอาหรับ สาระการเรียนรู้ที่ 7.2 อวัยวะต่างๆของร่างกาย วันนี้เรามารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอาหรับ ในเรื่องของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรากันนะคะ เราะซุน เราะซุน หัว ฟามุน ฟามุน ปาก คอดดุน คอดดุน แก้ม อันฟุน อันฟุน จมูก อูซูนุน อูซูนุน หู ไอนุน ไอนุน ตา อูนูกุล อูนูกุล คอ ซินนุน ซินนุน ฟัน ยาดุน ยาดุน มือ จิลดุน จิลดุน ผิวหนัง ลีซานุน ลีซานุน ลิ้น รุกบาตุน รุกบาตุน เข่า อิสบะอุน อิสบะอุน นิ้วมือ ซิรออุน ซิรออุน แขน กะติฟุน กะติฟุน ไหล่ เรามาทำการทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เราะซุน หัว ฟามุน ปาก คอดดุน แก้ อันฟุน จมูก อูซูนุน หู ไอนุน ตา อูนูกุน คอ ซินนุน ฟัน ยาดุน มือ จิลดุน ผิวหนัง ลีซานุน ลิ้น รุกบาตุน เข่า อิสบาอุน นิ้วมือ ซิรออุน แขน กะติฟุน ไหล่ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมทำการทบทวนนะคะ เพื่อความเข้าใจและความจำของเราที่มากขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับใบงานใน EP นี้ ครูจะมอบ ในวันที่นักเรียนมาเรียนในห้องเรียนวันพุธนี้นะคะ และอย่าลืมมาเรียนกันทุกคน เพราะถ้าไม่มาไม่มีคะแนนใน EP นี้นะคะ สำหรับวันนี้วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์